อย่าสิ้นหวัง แล้วร้องก้องดัง ให้ทุกวิญญาณอ่อนล้า ฟังเพื่อจุดศรัทธา จับมือกัน ยึดไว้ให้มัน ทำแผ่นดินแกร่งกร้าวสะเทือนด้วยเสียงแผ่วเบา ชีวิตอาจดับไม่เหลือเพื่อสันติภาพที่ดับสูญหาย ก็ยังภูมิใจอย่างน้อยได้สู้ไม่ถอยไม่ปล่อยดูได้
เปล่งเสียงไว้ เหมือนจุดแสงไฟ ให้หมู่ชนได้ฟัง เลิกหวาดกลัวมีหวัง แบ่งลมปราณ ร้องประสานกัน ให้บทเพลงพรางพราวพรมแผ่นดินแตกร้าว ให้ผ่านไปอีกกี่ปีผู้ที่รอตายได้กู้แซ่ซอง ตำนานเพลงชาวนรกคล้องมือขับขานประสานทำนองเริ่มด้วยเพียงหนึ่งโน้ตแผ่วมา ค่อยๆดังเพิ่มจนจบเพลงไม่เกรงดีร้ายจะร้องให้ก้องสุดฟ้าอย่าสิ้นหวัง
นี่เธอมาทำอะไร
มาจบทุกสิ่งทุกอย่างที่เริ่มไว้
รูรีบพาเอมิลี่ไป
ไม่ยายเธอจึงเหลือเย็นนักทำไม
ถ้าพวกเราไม่ช่วยทุกคนจะต้องตาย
เรื่องของมึงเลิกดื้อดึงจะควักลูกตาที่สอง
แล้วไง ก็ลอง
รูนี่มันไม่เหมือนที่คุยไว้เลย
นะเอเบล
เราไม่เหลือเวลา
หุบปากซะไอ้พวกทุเรศเอ้ย
เอเบลหยุดเรื่องนี้เถอะขอร้อง
จุกอกตาพาเลือดและเลือดกำเดาไหลเยิ้มก็ไม่เคยต้องกลุ้มใจกดดันจะรับมือมันได้เช่นไรมันคงดีกว่ามากมายถ้าตัวเรานั้นเป็นคนอื่นไปพ่อครับทำอย่างไรตอบได้ไหมแย่หนักเป็นลูกชายแสนดีไม่ได้แล้วยายผมจึงต้องเป็นผู้นำหวังเพียงเป็นใครสักคนที่ไม่ใช่ผมควรลงมือเริ่มทำบางสิ่งใช่ไหมใช่ไหมฉันควรเริ่มทำบางสิ่งจะวิ่งหนีหรือชายช้าถ้าหากขอได้สักคราให้จิตนิ่งใจแกร่งกล้าหยุดจะขอลั่นวาจาเฮ้ ขาดเหตุผลให้โจมตี อีโก้ถูกเก็บไว้บ้านออกเลือดพักได้ไหมบอกให้ถอยไปอีดอก
ฉันคงทนได้อีกไม่นาน
เกาะฉันไว้
เราต้องเข้มแข็งมากขึ้น
เราทำเต็มที่แล้วไม่มีทาง
ไม่เหลือใครมันจบทุกอย่าง อย่าสิ้นหวัง พวกเธอยอมเสี่ยงตาย
เพื่อวิญญาณที่เบื้องบนรอข้า ไม่อาจทนดูต่อไปขอรวมพลังกล้าแข็งสักครา
อย่าสิ้นหวัง และร้องต้องดัง ให้ทุกวิญญาณอ่อนล้า ฟังเพื่อจุดศรัทธา จับมือกันสักวันยึดไว้ให้มัน ทำแผ่นดินแกร่งกร้าวสะเทือนด้วยเสียงแผ่วเบา
เหตุใดไม่ช่วยเขา แอบคอยแต่บงการไอ้มารจอมเล่ห์กล
แล้วได้อะไรนี่ไม่มีทางให้ฟรีถ้าให้ช่วยก็จ่ายด้วยสิ
ฉันไม่ยอมจะจ่ายงูพิษเช่นแก
ไม่จ่ายก็ดูพวกนั้นตายแง
ตอ่แหลจะกล้าหรือแก
มันต้องยอมแลกถึงจะแฟร์
โธ่เอ้ยไอสัตว์เลี้ยงชั่วร้าย
เธอก็รู้ดีแต่แรกแล้วไง
อย่าสิ้นหวัง แล้วร้องให้ก้อง จนทุกวิญญาณรวมร้องดังไปทั่วแดนพยอง
ช่างแม่งไปเร็ว
จับมือพลัน ยื่นมือ รับรู้พลัง
เดี๋ยว อะไร
ที่รวมประสานเลิศล้ำเพื่อแปรเปลี่ยนชะตากรรม
เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ย
ให้ผ่านไปอีกกี่ปีผู้ที่รอตายให้กูแซ่สอง มันเรื่องแห่งความแกร่งกล้าและเพลงประสานที่ขับคลองจอง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไม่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 ไม
เริ่มด้วยเพียงหนึ่งโน้ตเข้ามา
หยุดนะเกลียดใช่ไหม
ค่อยๆดังเพิ่มจนจบเพลงไม่เกรงดีไรจะร้อ
พวกแกทำลายทุกอย่าง
ง อย่าสิ้นหวัง